อย
สวัสดีครับผมพรวิเศษ ส.โชคมีชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสองอาทิตย์กว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.โชคมีชัยครับ
อ่ะก็อยู่ที่เดิมเลย ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนที่
หนองจอก
หนองจอกแล้วเนาะ
ครับ
มีใครเป็นผู้เป้าซ้อมเรามั่ง
ก็มีสิงห์มีเพชรวิชัยแล้วก็เพื่อนๆในค่าย
กระบอกในค่ายเชียร์กัน ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกแปด
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ประมาณหกสอง
มวยสไตล์อะไรครับ
ซ้าย
อ่ะวันนี้จะต้องมาเจอกับรุ่งเรืองเล็กเคยต่อยกันไหม
ใช่ ยังครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ก็เขาเตะขาไปหมัด
วันนี้มาเจอรุ่งเรืองเล็กเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ ไปเรื่อยๆ
แต่ตามสไตล์เรานะ
ใช่
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยเดียวล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ ช่องเจ็ด
วันนั้นต่อยกับ
เวนอม
เปย์มั้ง
ชนะคะแนน
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหก
ก็เวทวันนี้เลย วันนี้เวทเดิม เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
จุดสอง
นิดเดียวสบายสบายเลยผ่านเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะใครเหมือนเดิม
ใช่
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณห้ากิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบเจ็ดสิบ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานี
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เพราะว่าเป็นน้องชาวสุราษฎร์ธานีครับ เย็นนี้ครับเตียนตีนะครับ
เอาชนะกลับบ้านนะอ่ะขอให้โชคดีขอบครับ